สวัสดีค่ะ ชื่อแก้วทิพย์ปิยรพัฒน์ชื่อเล่นชื่อหมวยค่ะ อะไรอ่ะอ๋อก็สมัครอาชีพ Agency โฆษณาไปนะคะ ก็เป็นคนชอบอ่านหนังสือแล้วก็ชอบไปสถานที่ใหม่ๆที่ไม่เคยไปค่ะ ก็ประมาณนั้นเป็นคน
ความคาดหวังในการเข้าร่วมโครงการเนี่ยครับ
ก็
ขอบคุณครับ
คาดหวังว่าจะได้เรียนรู้อาชีพนี้แบบอย่างถ่องแท้มากขึ้นแบบเข้าใจมากขึ้นนะคะแล้วก็อยากรู้ว่าแผนกแผนกหนึ่งต้องรับผิดชอบงานอะไรบ้างแบบแล้วก็อะไรนะ อ๋อประมาณนั้นนะคะ
แล้วอยากฝากอะไรถึงพี่ต้นแบบบ้างครับ
ก็ อาจจะเป็นคนเก่งไหมไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ก็เป็นคนคุยง่ายค่ะก็อาจจะทำให้พี่ต้นแบบคลายเครียดได้เวลาอยู่กับหนูก็เดี๋ยวพาไปกินอาหารอร่อยๆค่ะถ้าเกิดว่าเครียดจากงาน